อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วอย่าดื่มน้ำเยอะเกินไปสัก 3-4 ชั่วโมงก่อนนอนเนี่ยจิบๆได้แต่อย่าเยอะเกินไปและอย่าดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยมันดูเหมือนทำให้เราหลับดีขึ้นใช่ไหมครับที่จริงแล้วแอลกอฮอล์เป็นตัวทำลายการหลับที่แย่ที่สุดอันหนึ่งที่เราจะทำให้กับร่างกายได้เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนหมัดน็อกเหมือนเราอยากหลับแล้วเราไปบอกไมค์ไทสันว่าเฮ้ยไมค์ช่วยต่อยฉันที่หัวหน่อยดิ <laughs> ช่วยต่อยผมที่กรามที่คางหน่อยอยากหลับแล้วไมค์ไทสันก็จัดให้ yes sir ปั้งเข้าไปแล้วเราก็หลับนั่นแหละครับคือแอลกอฮอล์ถามว่ามันหลับไหมมันหลับครับแต่หลับดีไหมไม่ครับมันคือสลบแอลกอฮอล์ไม่ได้ช่วยให้หลับจำคำนี้ไว้นะฮะแอลกอฮอล์ช่วยให้สลบมันต่างกันคนละเรื่องเลยนะผมเทียบไปให้อีกตัวหนึ่งเวลาที่เราไปผ่าตัดเนี่ยเราดมยาสลบเคยทราบไหมครับว่าทุกครั้งที่เราดมยาสลบเนี่ยเซลล์สมองเราค่อยๆตายครับแต่มันค่อยๆทีละนิดเพราะฉะนั้นคนที่ยิ่งผ่าตัดเขาพบว่าคนที่ยิ่งผ่าตัดเยอะเท่าไหร่แล้วยิ่งดมยาสลบเยอะเท่าไหร่เนี่ยจะยิ่งมีเซลล์ประสาทในสมองที่ค่อยๆตายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยแพทย์จึงถามเวลาที่เราจะผ่าตัดเนี่ยว่า ถ้าไม่ใช้ยาสลบเนี่ยไหวไหมนะครับซึ่งถ้าไหวถ้าฉีดถ้ามันไม่ใช่แผลใหญ่ถ้ามันเป็นอะไรที่ทนได้ถ้ามันฉีดยาชาได้ก็ไม่ต้องดมเพราะว่ามันมีผลในเรื่องเซลล์สมอง ทีนี้กลับมาเรื่องนอนว่าการกินแอลกอฮอล์ก็คือเหมือนกันพอมันทำให้เราสลบเนี่ยเซลล์สมองเราค่อยๆตายแล้วอย่าลืมนะฮะแอลกอฮอล์คือพิษนะฮะซึ่งไม่ได้แปลว่าโอ้ยอย่าไปแตะมันสักหยดสักจิบหนึ่งทั้งชีวิตไม่ได้ไม่ครับผมเข้าใจและผมถ้ามีโอกาสพิเศษสังสรรค์หรืออะไรที่เป็นการพิเศษพูดง่ายๆผมก็ไม่ได้ปฏิเสธที่จะมีการจิบหรือนะครับในปริมาณที่เหมาะสมแต่ผมจะรู้ตลอดยิ่งช่วงหลังชีวิตเนี่ยว่ามันทำลายการนอนและสุขภาพเราขนาดไหนมันทำให้เราหลับไม่ลึกครับผมเวลาที่เรานอนเนี่ยยิ่งเราหลับลึกเท่าไหร่เราจะยิ่งฟื้นฟูได้ดีเท่านั้นเราจะยิ่งตื่นสดใสเท่านั้นตอนกลางวันเราจะยิ่งมีพลังเท่านั้นแต่ทีนี้เนี่ยพอเราดันไป <laughs> ทานแอลกอฮอล์เยอะเกินไปสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะหลับแค่ระดับไม่ถึงเดลต้าครับเราจะระดับเทต้ามันจะหลับไปไม่ถึงกับระดับที่ดีที่สุดที่ร่างกายจะทำให้เกิดการซ่อมแซมฟื้นฟูที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงพบไงฮะว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะลงไปไม่ถึง REM sleep หรือว่า rapid eye movement นะครับ sleep การขับของเสียก็ไม่ดีเท่านะครับ